สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทางช่อง woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv TikTok นี่ก็ woy-y tv ท่านผู้ชมครับ หลังจาก มีการประกาศยุบสภาแล้วก็เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งเข้าสู่โหมดการหาเสียง เริ่มอภิปราย อธิบายนโยบายต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจ ก่อนหน้านั้นครับท่านผู้ชมครับก่อนจะมีการยุบสภาก่อนจะอะไรต่างๆนี่นะ ผมเคยพูดในนี้ใน TikTok ใน YouTube ใน Facebook ในอะไรต่างๆโลกของโซเชียลไปไล่ดูได้ในช่อง woy-y tv การปะทะกันระหว่างกัมพูชาหรือว่าเขมรกับไทยแลนด์เนี่ยนะ ในยุคของการ มาเป็นนายกรัฐมนตรีของอนุทินชาญวีรกุล โดยการอุ้มสมจากธนาธร พรรคสีส้มนี่นะฮะ เขาฮั้วกัน อุ้มกันมาเป็นนายกรัฐมนตรี เอาพรรคที่เสียงข้างน้อยที่สุด นะฮะ วันนี้ก็เล่นปาหีให้เห็นกัน นะครับ เล่นปาหี นะฮะไอ้นี่เอื้อกันไอ้นี่เอื้อกันไปเอื้อกันมาระหว่างส้มกับน้ำเงิน ผมเคยพูดตลอดว่าคอยดูนะ ไอ้มีการปะทะกันเนี่ยทหารเสียชีวิตไปมากมายเนี่ยฮะ ไม่ว่าจะเป็นเขมรเองไทยเองเนี่ยนะครับ คนพวกนี้มันไม่ได้เห็นคุณค่า พ่อแม่พี่น้องครับ มันไม่ได้เห็นคุณค่ามันมองเห็นแต่อะไรรู้ป่ะครับ ประโยชน์ของพวกมัน สู้รบกับเขมร แต่มีการส่งน้ำมันไปให้ อันนี้ผมไม่ได้ปักปัน ว่าใครทำอะไรนะ ผมพูดในฐานะประชาชน ผมบอกคอยดูนะการสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะ ให้เอื้อต่อการเลือกตั้งแล้วก็จะไปโหนเจ้า แล้วก็จะไปโหนกระแสทหารโหนความข้างชาติโหนความรักชาติ มึงวางแผนมากับมือ แล้ววันนี้ ผมเห็นแม้กระทั่งเจ้าของ หรือไม่เห็นตระกูลแล้วกันนะนามสกุลเดียวกันกับปั๊มพีทีสีน้ำเงินเนี่ยออกมาประกาศเรียกร้องให้พ่อแม่พี่น้อง เลือกพรรคการเมืองเลือกตั้งนี้ต้องเลือกพรรคที่รักชาติ รักศาสนารักพระเจ้าแผ่นดินรักประเทศพรรคไหนที่ไม่รักประเทศอย่าไปเลือกมัน ประชาชนกินข้าวโลกโซเชียลมีข้อมูล อนุทิน วางแผนหรือไม่ผมไม่รู้ สุดท้าย มาล้อเล่นเรื่องอะไรครับ uncle กูไม่ใช่หลานมึง นะ อนุทินก็มาโหนกระแสตรงนี้ uncle เขาก็รู้ว่าใครเป็นคนจัดฉาก แต่ถ้าผมจะพูดให้อนุทิน กับพีรพัฒน์วชิรปราการอะไรพวกนี้ แม้กระทั่งไอ้เป็ดด้วยเนวินด้วยนะ พวกไอ้หน้าหัวพวกทั้งหมดนะพรรคสีน้ำเงินนะ พรรคมึงอ่ะ เรียก father ฮุนเซน ชาดาไทยเสร็จเรียกพ่อฮุนเซนพรรคไหนอ่ะ พรรคภูมิใจไทย อินเทอร์เน็ต footprint มี หลักฐานมีผมพูดในฐานะประชาชน มึงไปล้อเขา uncle เด็กเมื่อวานซืนเรียกผู้ใหญ่เขาเรียกลุงเขาให้เกียรติแล้ว แต่มึงแก่ใกล้ๆกันกับฮุนเซนเนี่ย ใกล้จะเข้าโรงด้วยกันด้วยคนของมึงอะพรรคสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยอะแต่มึงเรียกฮุนเซนว่าพ่อ ฮุนเซน แหมไอ้พรรค father ฮุนเซน วันนี้ออกมาโหนเจ้าวันนี้ออกมาโหนกระแสการข้างชาติรักชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย พวกมึงมีส่วนไหม สู้กันไปมีประเทศไทยส่งน้ำมันไปขายส่งน้ำมันไปให้เขมร สู้กันไป ถึงวันยุติ วันจะประกาศเลือกตั้งหยุดยิง ใครเขาก็มองออก ผมวิเคราะห์ในฐานะกูเป็นประชาชน และบอกตรงนะ จะตายกี่ชาติกูก็เลือกพรรคเพื่อไทย เพราะนโยบายโคตรพ่อโคตรแม่กูเนี่ยญาติพี่น้อง ประชาชนทั่วประเทศเขาได้ประโยชน์จากพรรคนี้มา20 กว่าปีแล้วตั้งแต่มีพรรคนี้เกิดขึ้นมาในนามไทยรักไทย พลังประชาชนจนมาถึงเพื่อไทย ยังใช้นโยบายของพรรคเพื่อไทยอยู่ทุกวันนี้ แล้วพรรคมึงอะ พรรคสีส้ม มึงมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีมึงก็ไม่เอามึงมีโอกาสเป็นรัฐมนตรีมึงก็ไม่เอามึงยกให้ไอ้หนูเป็น แล้วมึงมาเรียกร้องอะไรจะขอเป็นรัฐบาล